สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ
เอช อาร์ ไฮไฟ พิษณุโลกครับ อู่นกเพลาลอย หาดใหญ่
เฮียเอครับ สุขเกษมการยาง จังหวัดตราด จักรินการช่าง พิษณุโลก วิลาศแอร์ ระยอง อ่านะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปไว้เห็นไหม เขาดัดตรงนี้ที่เดียวนะครับ แหนบจะติดมาถึงตรงนี้ แล้วก็หักไปเลยเฉยๆตรงๆเห็นไหม ตรงๆเลยเห็นไหมครับ แล้วสองข้างไม่เท่ากันเห็นไหม คือเขาใช้คนสองคนตัด ข้างนี้สูงกว่าข้างนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะตอนทำงานมันไม่ถึงหรอก ชุดเมนมันอยู่ตั้งตรงนี้ ยังไงก็ยุบไม่ถึงนะครับ แต่คราวนี้ข้างหน้าไม่ได้ดัดเห็นไหมฮะ ข้างหน้าเนี่ยโดนเต็มๆเลย แดงเถือก ปลายนี่โดนยันปลายครับ รถมันก็เลยยังกระด้างอยู่นะฮะ พร้อมกับค่าความหนืดโช้คที่ค่อนข้างหนืดนะ โช้คก็หนืด แหนบก็แข็งนะฮะ ตอนมีน้ำหนักบรรทุกมันรับกันได้ไง แต่ตัวรถเปล่ามันรับกันไม่ได้หรอก เดี๋ยวลองดูลองดูว่าจะถูกใจไหมนะครับ ไททันครับ สี่ประตูพลัด ปี สองพันสิบแปด อ่ะนะครับ อ่า เรามาดูแผ่นบรรทุกเห็นไหม เมื่อกี้หักนะ อันนี้โค้ง ตรงกลางต้องตรงนะ ผมบอกแล้ว อีกด้านหนึ่งก็ต้องโค้ง ค่อยๆโค้งไปนะครับ บางคนบอกว่ากลับแหนบดีไหม ถ้ากลับได้และได้แบบนี้ก็กลับเลยครับ ลูกศิษย์สองท่านผู้มุ่งมั่นนะครับ นี่คือน้าตีนะครับ หรือเฮียตีนะฮะ เปิดแน่นอนนะครับ น่าจะปีหน้านะฮะ รอโควิดเบาๆก่อนนะครับ แชมป์นะครับ แชมป์ Prerunner Cab นะฮะ รถพ่อค้าเฟื่องฟ้านะครับ ที่เห็นมีคอกนี่คือใส่ต้นเฟื่องฟ้าออกมาขายนะฮะ อยู่คลองสิบห้านะฮะ ไปอุดหนุนก็ได้นะครับ คลองสิบห้าเฟื่องฟ้านะครับ ชื่อร้านของคุณอนุพลนะฮะ ไปดูแหนบกันนะครับ ของเดิมมีสี่แผ่นนะครับ ของเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นคลิปรัดนะครับ เนื่องจากเป็นตัวแคปนะ ปลายแผ่นบรรทุกเนี่ยก็เปิดอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเซนนะฮะ อันนี้ผมดัดเพิ่มอีกเซนเดียวนะครับ แล้วก็ทำสูตรสามแผ่นเหมือนกับ Revo Cab นะฮะ ก็มีบรรทุก สองสามร้อย โลนะ บรรทุกไม่หนักแต่อยากได้นุ่มนะฮะ แผ่นที่สาม แปดมิลนะครับ ของใหม่เลยนะครับ ตัดเจาะย้ำคลิปให้นะครับ แผ่นสองเดิมดัดขึ้นเซนครึ่งนะครับ เพื่อช่วยให้ความสูงเดิมนะฮะ อันนี้เตี้ยลงแค่ประมาณไม่ถึงเซนนะฮะ อันนี้คือแผ่นใหม่นะฮะ งบประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ แผ่นบรรทุกดัดให้หนึ่งเซนหน้าหลังนะครับ ไปดูข้างนู้นกัน อ่าด้านหน้านะครับมาดูด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองเดิมนะครับสามใหม่แปดมิลแผ่นบรรทุกนะครับดัดเปิดปลายเพิ่มมากขึ้นนะฮะ คันนี้เป็นอ่า Profender Mono สองจุดศูนย์ มาแล้วนะครับเนียนมากนะครับเมื่อกี้ไปลองมาเจ้าของรถอมยิ้มมาตลอดเลยนะฮะ อ่านะครับเดิม เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะลงมาเจ็ดสิบหกก็ลงมาเซนครึ่งนะฮะ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ลงมาเจ็ดสิบเจ็ดก็ลงมาเซนครึ่งเหมือนกันนะครับลงเซนครึ่งเท่ากันทั้งสองข้างนะฮะ สูตรนี้นะครับนุ่มแน่นอน อ่าอย่าลืมนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับคลองสิบห้าเฟื่องฟ้านะครับไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ ของคุณอนุพลนะฮะ สวัสดีครับ